สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนเนาะ
คนป่า ลองมาเบิ่งมาลุ้นกันคนป่า
ป้าถึงล่ะ คนปีนมะข้อพี่น้องมาเบิ่งคนปีนต้นมะข้อ ต้นมะข้อก็บ่ใกล้บ่ไกลดอกพี่น้องอยู่นี่แหละอยู่ในหน้าห้อง เต็มต้นเลยพุ่นน่ะบ่าวโสเพิ่นปีนขึ้นไปเนาะ มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งโอ้บักหลายเลยพี่น้อง หลายหลายมะข้อพี่น้องมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ หลายหลายหลายมากินมะข้อนำกันมานี่ ป๊าดเถอะ หลายคักอีหลี พุ่นน่ะบ่าวโสเพิ่นปีน โสระยาปีนมะข้อว่าซั่น เดี๋ยวมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่ามันสิเป็นไดมะข้อไอ้ลพบุรี มาเบิ่งนำกัน
เดือนนู้นเดือนหน้า
ได้บักหลายเลยพุ่นอ่ะ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
มากกว่านี้
โอ้โห
โอเคว่าว่า
ร่วงเต็มเลยพี่น้อง เนี่ยเพิ่นปีนขึ้นไปเดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่ง พุ่นอ่ะ ดกเลยพี่น้อง พี่น้องมาเบิ่งพี่น้อง ป๊าด คือเพิ่นคือปีนได้ปะ โอ้ มีบันไดตัวพี่น้อง
ตอนทำมายังไม่ได้เป็นหมา
นี่นะพี่น้องพอ บักหลายหนึ่งเลยพี่น้อง
ตอนอ่ะที่เขาเอาน้อยมาที่หมูบี
นู่นน่ะคนปีนต้นมะข้อ
เขาเลย
ดกดกพี่เขาพี่น้องไว้มะข้อ
ข้าว ข้าวกับ
เพิ่นขนาฟาร์มพี่น้อง
เขาของเรา
เนี่ยเพิ่นลงมาน่ะ เพิ่นได้หลายเลย
มีนิ่มนะมีนิ่มนะ
ข้าวสุกกระเดา
พอละโสกินบ่เบิดหลายโพด ลงมาลงมา คนน่ะพาด
แต่เขาแบบว้าจะแบบ
หลายคักเลยพี่น้อง
เด็กเติบ
ลงมาแล้วพี่น้องลงมาเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันพี่น้องหมกข้อแซ่บๆจักบาทตอนเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะ กินส้ม ผักเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะมากินหมกข้อแล้วพี่น้องเด้อ มากินหมกข้อน้ำบ่อโสเพิ่นปีน อ่าเจ้าคนน่ะ นี่เป็นพี่น้องต้นมัน พี่น้องมาเบิ่งนี่ มุมหมกข้อพี่น้อง
ผิดตัวเองอะแบบว่า
นี่
ปาดฮะ
อยู่เฮิงกับบ่ได้
มามามาพี่น้องมามาข้อ
เออนี่เรามันถูกเนาะ
จุดจวดเลยพี่น้องเปรี้ยว กินทางในเลยพี่น้องกลืนพุ่น
กิน มาพี่น้องมา กินมาข้อเด้อแซ่บแซ่บ เนี่ยสุกๆเลยพี่น้อง แซ่บแซ่บ
ว้าเถอะ
ถ้ามาข้อหมักยมมาพี่น้องมา
โอ้ยกินข้าวอิ่มมันจะอยู่เนาะ
นี่ พี่น้องนี่นี่นี่
สะ สนางมันจะกินได้ป่ะ
สุกๆเลยพี่น้อง
ง่าย
ข้อหวานหวาน พี่น้องเอ้ย
รู้ว่าว้าวมาวิธี
มามามาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำลายไหลเลย พุ่นนั่นก็สาวน้อยเนาะเพิ่นกินพุ่นน่ะปาดเถอะ
หวานหวาน
มาพี่น้องมาเด้อพี่น้องเอ้ยสุขุสุคน
ถ้าเบิ่งพี่น้อง สิกินเป็นงาให้เบิ่งนี่ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องสิกินเป็นงา
มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมามากินนำกัน
จับดูเขา
อันนั้นบ่โซเพิ่นโอ้เพิ่นเก่งเด้ปีนต้นมะข้อก็ได้
งา
นี่ขนาดเพิ่นขึ้นไปแป๊บเดียวนี่นี่ มันขึ้นไปเฮิงนี่ยัน
ดังนี่เราเพราะว่าเนี่ยเราว่า
ยันกินบ่เบิดซ้ำเนาะพี่น้องเนาะ
นี่พี่น้องแนมแนมสิกินเป็นงาเด้อพี่น้องเด้อ กินเป็นงา กินคือกินแต่ยังน้อยอ่ะพี่น้อง
อ่า นี่แหละคือเนาะผลไม้บ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ มีมะข้อมีมะขาม
แซ่บแซ่บหวานหวานพี่น้อง
ตอนเที่ยงเนาะพักเที่ยง
พ่อมันสุก แซ่บพี่น้องแซ่บ กินแบบ
มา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 กินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย จะจวดจักบาท
แซ่บอะไรพี่น้องนี่นี่หมากแดงๆอันนี้มันชุกพี่น้องหวานหวาน
แต่พนับ
แซ่บคือยังนี่ แต่เบิ่ง
กิน
มาคอบ้านเขาได้หวาน
มันหวาน หวานหลายกว่าสมพี่น้องเอ้ย
บักยมก็มีเด้อพี่น้อง
ยมนะมันสม
มาเด้อมาเด้อมาเด้อสุขุสุคนเด้อพี่น้องเอ้ย พักเที่ยงเนาะแดดร้อนๆเข้าห่ม มากินมะข้อทำลายไหลจวดๆ อร่อยมาก
แซ่บอะไรพี่น้อง
แซ่บหลายแซ่บหลายพี่น้องมามาเด้อมาเด้อ